ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่สามออกข้างวันที่แปดเดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เก้าเก้าสี่สี่เจ็ดห้า เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดห้า เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขเก้าสี่สี่เจ็ดห้า เก้าสี่สี่เจ็ดห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขสี่สี่เจ็ดห้า สี่สี่เจ็ดห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลขสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดห้า เจ็ดห้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ